มาดูไก่เห็ดระโงกตอนกลางคืนกันนะครับ ชุดนี้นะครับ 20 กระดอกทั้งหมดโดยมีตรงนี้3นะครับแล้วก็ จะเป็นด้านหน้าที่เห็นนะครับ จะเป็นด้านหน้าที่เห็นนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นไข่เขานะครับทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนู้นก็ใช่นะฮะ ชุดนี้หมู่ใหญ่ครับหมู่ใหญ่ สวยงามกันเลยนะฮะยิ่งตอนคืนยิ่งสวยนะครับ สวยงามครับชุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับนี่ฮะตรงนี้1ดอกครับ ตัวนี้ก็อีก1ดอกนะครับแล้วก็ ตรงนั้น ดอกแฝดคู่กันครับ2ดอกนะฮะ ก็จะทำการเก็บพรุ่งนี้เช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุด9ดอกครับ อย่างนี้มี4ครับ ด้านหน้าขึ้นไปมี3ครับ ซ้ายมือมี2ครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้อยู่เกือบ2โลนะครับจากดูที่ดูไข่แล้วนะครับนี่ชุดนี้ก็ สวยครับ หลังจากที่เมื่อคืนเดินมาดูไข่เขานะครับอันนี้คือไข่เขาที่ขึ้นใหม่นะครับที่เรายังไม่เห็นนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปดูตรงแฟนผมเลยนะครับ อันนี้เป็นชุด21ดอกนะครับ ที่น้องออกมานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูการเก็บกันเลยนะครับ มาดูแฟนผมเก็บกันเลยนะครับ วันนี้น้องมาแบบ ดอกใหญ่ๆอ้วนๆกันเลยนะครับ ก็อยากให้พี่น้องนะครับปลูก นะครับ ได้ป่าได้ความเย็นได้เห็ดกินด้วยนะครับ สวยงามนะครับ เราก็ไม่ต้องขึ้นป่ากันแล้วนะครับผม นี่ก็คือหมู่เดียวนะครับ นี่ฮะ ส่วนตรงนู้นก็จะมีไข่หลงเหลืออยู่นะครับแล้วก็วันนี้น่าจะขึ้นอีกนะครับ ส่วนตรงนู้นก็ ไข่เยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูเก็บกันต่อเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่ของน้องเขาอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็มี ดอก ให้แฟนเก็บเลยนะครับจะมีดอกบานอยู่ดอกหนึ่งนะครับ ดอกบานก็ไม่ซีเรียสนะครับเราเก็บไว้ทำเชื้อต่อไปนะครับ ก็ อยากฝากไว้ ครับ แสงแดดกำลังอ่อนๆนะครับ ก็มาดูชุดทางนี้อีกนะครับมี1ดอกนะครับ ตัวนี้คู่กัน2ดอกนะครับแล้วก็ทางนี้อีก แต่ว่าเดี๋ยว ตัวที่มันตูมเป็นไข่นี่เดี๋ยวเราค่อยเก็บนะครับ เดี๋ยวมาดูแฟนผมเก็บกันเลยนะครับ
ดอกเป็นตาฮักคักเด้อ
สามดอกนี้ก็เก็บไปเลยนะครับ3ไข่ครับ ครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับ มาตรงนี้ก็เจอชุดไข่นะครับเป็นชุดไข่เห็ดทั้งหมดเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ นะครับนี่ครับไข่มันทั้งหมด ให้แฟนเก็บเลยครับ เดินตอนนี้ก็มีไข่ออกมาอีกแล้วนะครับเยอะเลย นี่ครับไข่เขาครับ ไข่เห็ดละโงกนะครับไป
ตาฮักคัก
ไข่แฝดนะครับ ชุดนี้3ดอกครับน้องน่ารักมากเลย
โอ้ย หากหลายคักเด้อติดหัก
มีกลิ่น ติดรากต้นไม้ด้วยนะครับ
เอา มา
ไปครับ
โอ้ย น่ารักตะปุตะปีคักเด้อ
ชุดนี้ก็สวยงามนะครับ
โอ้
เอามาให้ฉันด้วย
โอ้แม่ค้าน้อย
แม่ค้าตัวน้อยกำลังเก็บเห็ดลงตะกร้านะครับ
พ่อหัวหลุดเด้นั่น ไข่บ่เก็บเด้อจ้าเอาไว้ให้เพิ่น ตุ่ม
มือบัง ครับ เป็นดอกสวยๆกันเลยนะครับ ไข่นี่เรายังจะไม่เก็บนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับที่เขี่ยดูนะครับ นี่ครับบริเวณสวนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปตั้งแต่แรกๆนะครับ ก็ จะเห็นบรรยากาศ สวนนะครับ ระยะการปลูกเท่าไหร่นะครับ ผมอธิบายไว้หมดแล้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆศึกษานะครับ อันนี้ก็คือแนวไข่ของเขาครับ ที่เห็นสีขาวเนี่ยครับ เนี่ยฮะ เป็นไข่เขาทั้งหมดนะครับ เยอะมากนะครับ ตอนนี้ฮะ นี่ครับ ก็จะออกไปตามแนวนะครับ เขาจะเกาะกับรากนะครับ ฝั่งนู้นก็ใช่ครับ เป็นไข่ทั้งหมดเลยนะฮะ เยอะมากนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ภาพสวยนะครับ เพราะไข่ นะครับ ไข่เยอะมากครับ นะฮะ มีแต่ไข่ทั้งนั้นเลยครับ
อันนี้เก็บไหมเนี่ย
เก็บเลย เนี่ยฮะ ยังไม่หมดนะครับ มีฝั่งนี้ครับ เป็นไข่ทั้งหมดนะครับ นะครับ ก็ ยังไงก็ รบกวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องนะครับ บ้านสวนออนซอน Channel นะครับ ให้ด้วยนะครับ เราก็มีอีกดอกหนึ่งนะครับ อีก2ครับ นี่ฮะ แล้วเราก็ จะนำวิธีการนะครับ ทั้งหมดนะครับ มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ ถ้า ผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะครับ ก็จะทำตามสัญญานะครับพอบอกทุกขั้นตอนครับ ตั้งแต่การปลูกการลงเชื้อวิธีการดูแลรักษานะครับ ก็วันนี้ก็ ขอจบคลิปก่อนนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมนะครับ เพราะต้องตั้งใจให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วยกันปลูกป่านะครับ ปลูกป่า ทำให้ร่มเย็นนะครับ ป่าจะร่มเย็น นะครับ แล้ว นะครับ ถ้าปลูกต้นยางนาก็จะได้เห็ด ไว้กินด้วยไม่ต้องไปขาย ซึ่งตอนนี้ราคาก็โอเคนะครับ พอหน้าแล้งก็สามารถเก็บไข่มดแดงได้ครับ เรามีไข่มดแดงด้วยนะครับที่นี่ ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ